นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าสาวสวมรอย ตอนที่ 4 เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น วายุภักษ์ก็ลงมาร่วมรับประทานอาหารเย็นช้ากว่าคนอื่น เขาใช้เวลาโกนหนวดโกนเคราดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่าเดิม และที่สำคัญเขายังหล่อมากอีกด้วย ไม่ต่างจากที่เธอคิดเอาไว้จริงๆ แม่อยากจะจัดงานแต่งเร็วๆนะ หนูเล็กว่ายังไงจ๊ะ แม่เลี้ยงภัทราหันมาถามสิรินิดาทันที ซึ่งเธอก็ได้แต่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก เมื่อถูกกดดันหนักๆเข้า ก็กลัวว่าฝ่ายของดาดารินจะกลับมาไม่ทันการ หนูว่ามันจะเร็วไปหรือเปล่าคะ สิรินิดายังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพราะถูกจู่โจมหนักทั้งแม่ทั้งลูก และถ้าหากว่าแม่เลี้ยงรู้ความจริงแล้วจะโกรธเธอหรือไม่ เธอเองก็ได้แต่จนใจ ไม่เร็วไปหรอก หนูก็มั่นหมายกับตาวายุมานานแล้วนะ ป้าเองก็เหงาอยากจะมีเพื่อนคุย ป้าชอบหนูนะจ๊ะ รีบๆแต่งๆ รีบๆมีหลาน ป้าจะได้ไม่เหงา วายุภักษ์เองก็ยังเครียดตามแม้จะหลงรสหวานของคู่หมั้นสาวแล้วก็ตามที แต่ก็ยังอดรู้สึกลึกๆว่ารักรุ่งระวีอยู่มาก ผมก็ว่าแม่คุณรีบไปนะครับ ผมก็ว่าคุณแม่จะรีบเกินไปนะครับ พอเขาเอ่ยปากออกมา มารดาของเขาก็ทำหน้าปลักปะเหลือกพลางพูดให้เจ็บแสบ แกไม่ต้องมาพูดหรอกตาวายุ ฉันไม่ตกลงปลงใจรับแม่กระดังงาลนไฟอย่างแม่รุ่งระวีนั่นมาเป็นสะใภ้หรอก ฉันชอบหนูเล็กของฉัน แม่เลี้ยงภัทราขอลูกชายแล้วหันมายิ้มให้กับสิรินิดาที่ปั้นหน้าไม่ถูก หมายความว่าอีตาโจรยักษ์เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วหรือนี่ แล้วถ้าเกิดต้องตกล่องปล่องชิ้นขึ้นมากันจริงๆ เรื่องมันจะไม่วุ่นวายกันไปใหญ่ เรื่องมันจะวุ่นวายขนาดไหนกัน ก็ขนาดแม่เลี้ยงยังเรียกแฟนของเขาว่ากระดังงาลนไฟ ก็คงจะร้ายใช่หยอก พูดไม่ทันขาดคำ เสียงรถคันหรูก็มาจอดหน้าบ้าน เด็กรับใช้รีบกุรีกุจอเข้ามารายงาน คุณรุ่งระวีมาขอพบคุณวายุค่ะ เสียงรายงานของเด็กสาวยังฟังไม่ทันจบ เสียงแหลมๆของรุ่งระวีก็มาก่อนตัว วายุคะ แม่เลี้ยงหันไปคอลูกชายตัวดีของท่าน และแล้วคนที่นั่งทำหน้าไม่ถูกก็เห็นสาวสวมชุดเดรสสั้นเสมอหูกับเสียงร้องเรียก วายุคะ วายุขา ก็คนที่เจ้าหล่อน ก่อนที่เจ้าหล่อนจะหยุดกึกที่หน้าทางเข้าห้องรับประทานอาหาร เจ้าหล่อนทาปากสีชมพูแจ๊สสด ชุดรัดเปียะสีเดียวกัน กรีดนิ้วไหว้แม่เลี้ยงภัทราเหมือนไม่เต็มใจ ก่อนที่สายตาคมๆที่ถูกกรีดอายไลเนอร์แบบคมเฉียบ จะหันมามองวายุภักษ์และสิรินิดา สายตานั้น ที่วาดมาเหมือนเธอ มองเธออย่างพินิจพิจารณา และมันทำให้เธอถึงกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่เห็นสายตาชนิดนั้น ว่ายังไงล่ะแม่รุ่ง มาถึงก็เตรียมจะมาหาเรื่องกันเลยหรือยะ แม่เลี้ยงภัทราออกโรงต่อว่าแฟนของลูกชาย ที่เอาแต่จ้องไปที่สิรินิดาอย่างกับกินเลือดกินเนื้อ และเมื่อสาวเปรี้ยวรู้ตัวว่าเผลอจ้องหญิงใบหน้าหวาน ที่นั่งฝั่งซ้ายของแม่เลี้ยงนานไปหน่อย ก็รีบชักสีหน้า ปั้นยิ้มหวานอย่างอ้อนเอาใจ ทั้งแม่เลี้ยงและแฟนหนุ่ม แหม พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ คุณแม่ ใครเป็นแม่เธอ คุณแม่ครับ รุ่ง คุณจะมาทำไมไม่โทรบอกผมก่อนล่ะครับ คนเป็นลูกส่งเสียงโอดครวญใส่มารดาก่อนจะหันไปหาแฟนสาว ที่ทำหน้าบอกบุญไม่รับเมื่อคนโตกว่าไม่มีท่าจะต้อนรับการมาของเธอเลย ก็แหม โทรมาทีใดก็ไม่ค่อยมีสัญญาณ รุ่งกะว่าจะมาชวนวายุไปดินเนอร์นะสิคะ เฮ้อ เขาไม่ว่างหรอกอย่า เพราะตอนนี้วายุเขาต้องอยู่กินข้าวกับคู่หมั้นของเขา คู่หมั้น รุ่งระวีเสียงแหวแหลมปรี๊ใส่จนสิรินิดาสะดุ้งเฮือก และแม่เลี้ยงภัทราก็ยิ้มอย่างสะใจ ที่ทำให้รู้ว่ารุ่งระวีตกใจมาก ใช่ นี่ยังไงล่ะจ๊ะ คู่หมั้นของตาวายุเขาละ ทำความรู้จักกันไว้ เพราะต่อไปหนูเล็กจะมาเป็นลูกสะใภ้ของแม่นะจ๊ะ แม่เลี้ยงภัทราหันมายิ้มให้สิรินิดาพร้อมกับบิมือเรียวของเธออย่างให้กำลังใจ ซึ่งหญิงสาวก็ได้แต่ยิ้มเซียวๆ เธอแอบเหลือบตามองรุ่งระวีแล้วต้องถอนใจเมื่อเจ้าหล่อนจ้องเธอกับ ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อที่จ้องทีแรกด้วยความหึงหวงว่าดุแล้ว แต่ตอนนี้ดุยิ่งกว่า ขณะที่ นายโจรยักษ์ทำท่าเหมือนท้องไม่รู้ร้อน นั่งเถอะรุ่ง เขาเรียก อย่างตัดบทเพราะไม่รู้จะแก้ตัวว่าอย่างไรดี เพราะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้แฟนสาวฟัง บ้านนี้ไม่มีจานเผื่อหล่อนหรอกอย่าเชิญกลับไปเถอะ แกก็ด้วย ตาวายุ แม่เคยบอกแกกี่ครั้งกี่หนใช่ไหม ว่าถ้าแกยังคบอยู่กับแม่คนนี้ ฉันจะตัดขาดแกจากกองมรดก แม่เลี้ยงภัทราส่งเสียงเข้ม ทำเอาสามคนที่อยู่ในสถานที่เกิดเหตุพูดไม่ออกบอกไม่ถูก คำสั่งนี้ทำให้สิรินิดารู้ว่าแม่เลี้ยงภัทรามีอำนาจมากแค่ไหน เพราะขนาดนายโจรยักษ์เองก็ยังทำหน้าไม่ถูกเมื่อเจอไม้นี้ของมารดา คุณกลับไปก่อนเถอะนะรุ่ง เอาไว้เรา นี่แกยังคิดจะพบกับแม่นี่อีกเหรอ นี่แกอยากลองดีกับฉันใช่ไหม ตาวายุ พอเจอคำพูดที่แข็งกร้าว ของแม่เลี้ยงภัทราเข้าไป วายุภักษ์ถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเช่นกัน ได้แต่ส่งสายตาให้กับคนรักของเขา อย่างขอไปที ไม่รู้ละค่ะ ยังไงคุณแม่ก็ไม่ควรมากีดกันความรักของหนุ่มสาวนะคะ เมื่อรุ่งระวีไม่คิดยอมแพ้ แม่เลี้ยงเองก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน ท่านลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วรีบเรียกคนสวนออกมาสองสามคน อย่างโหวกเวก พวกแกมาเร็วๆเข้า มาเชิญแม่รุ่งระวีนี้ออกไปจากที่นี่สักที ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน แล้วจิกหัวของเธอออกไป คิดจะมาจับลูกชายของฉัน ก็ต้องข้ามศพฉันไปซะก่อน จำเอาไว้ โธ่คุณแม่ครับ หุบปากของแกตาวายุ ลากมันออกไป เสียงตะโกนของแม่เลี้ยงภัทราทำให้สิรินิดาถึงกับผวาเฮือก เธอยกมือทาบอกที่เต้นไม่เป็นระส่ำ มองดูรุ่งระวีส่งเสียงกรีดร้อง ขณะที่คนงานชายมาช่วยกันจับตัวของนางออกไป ดูแล้วช่างเหมือนนางร้ายในละครกับแม่ของพระเอกไม่มีผิดเพี้ยน ฝ่ายของวายุ กลับหันมามองใบหน้าซีดเซียวของเธออย่างเคืองแค้น ทั้งที่เธอเองก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยสักนิด ได้แต่มองคนโน้นทีคนนี้ทีอย่างทำอะไรไม่ถูก เสียงหอบเบาๆของแม่เลี้ยงภัทราทำให้เธอ ต้องมองใบหน้าของท่านอย่างตื่นตระหนก เมื่อเห็นท่านหน้าซีดตัวสั่นก็รีบถาม แม่เลี้ยงคะ เป็นอะไรหรือเปล่า ท่านหอบ 2-3 ครั้งก่อนจะหลับตาลง สิรินิดานึกห่วงกลัวว่าท่านจะเป็นลม เพราะ แม่เลี้ยงของเธอก็เคยเป็นอย่างนี้บ่อยๆ ขอยาลมด้วยจ้ะ เธอรีบบอกสาวใช้ที่อยู่ใกล้ที่สุด ทำให้ท่านถอนใจอย่างโล่งอก อย่างน้อยสิรินิดาก็ยังเห็นอกเห็นใจท่าน ผิดจากเจ้าลูกชายที่ทำท่าอาลัยอาวรณ์แฟนสาวเช้าโชว์ พอได้ยาลมหอมๆเข้าไป ท่านก็อมอารมณ์ดีขึ้นมา ก่อนจะมองลูกชายอย่างคาดโทษ หมดกัน มื้อเย็นที่แสนอร่อยของฉัน ต้องมาหมดอร่อย เพราะแม่เปรี้ยวเด็ดเข็ดฟันคนนั้น เมื่อไหร่ เมื่อไหร่นะตาวายุ แกจะตาสว่างสักที แม่กระดังงารนไฟคนนั้นน่ะ มันมีดีอะไรนักหนาฮะ แกถึงรักถึงหลงมันนักหนา วายุภักษ์ไม่ได้ตอบ เขาเลือกที่จะเงียบ แล้วขึ้นห้องของเขาไปเลย เมื่อเห็นมารดา อารมณ์ดีขึ้นถึงขนาดหันมาต่อว่าเขาได้แล้วก็ เขาก็หมดเรื่องที่จะอยู่ดูสถานการณ์เช่นกัน แต่แอบคิดเคือง คู่หมั้นของเขา ที่รู้จัก อยู่เป็น ที่จะเอาใจมารดาของเขาผ่านให้โจรยักษ์ นึกหมั่นไส้ จบแล้วนะคะ เจ้าสาวสวมรอยตอนที่4เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ก็ ฝากติดตามนิยายเรื่องนี้ต่อด้วยเนาะ เดี๋ยวตาจะค่อยๆเขียนไปนะคะ วันนี้ตาขอ2ตอนก่อนเนาะ เพราะว่า ตาต้องการจะพักผ่อนนะคะ ก็ถ้าไม่พอใจอะไรตาก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ ก็มัน เรื่องอาการป่วยมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ขอเวลาพักผ่อนนะ เพราะว่าตากลับไปเวียนหัวอีกรอบนึงแล้ว ตาเลือดจางนะคะ นอนน้อยแล้วมันก็จะเป็นเงี้ยเนาะ บวกกับอาการเครียดหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังยังไงก็ช่วย ติดตาม กดไลค์กดแชร์ชมผู้สนับสนุนนะคะ ส่วนผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ๆติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาได้เลยเนาะฟังฟรีได้ทุกเรื่องนะคะแล้วก็คอมเมนต์ได้เนาะ มาพูดคุยกันนะคะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ